สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ราคา FC นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ้ารถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจบ้ารถไถเงินล้านครับเอาคลิปนี้พามาเบิง เจ้าคูต้า L36 08X สลับพี่นะครับ จังหวะนี้ก็จะเมฟแคร์ผมเลยถ่ายคลิปอยู่จัก จังหวะนี้ก็ วันตัวตรวจนะ โอ้โหวานเขาเรียวเรียบร้อย ปฏิโท จังเบอร์เนี่ยนี่ <laughs> โอ้สูตรใดวะ เมื่อวานน้ำคอนเขาเจ้าพากันสอนหวกอยู่เมื่อคืนตกมาเต็มให้หน้าเก่าดัน เฮ็ดจังไดแม่ได้นัดรถเขาล่ะมันก็ฝ่าวมาย้อนลูกสาวแม่งามแล้วว่าแม่ก็เลยได้วานให้มันมาสั่น คนนี้ก็ฝ่าวอยากมาปั่นได้เห็นว่าลูกสาวเพิ่นงามก็ได้ อ้าวจัดให้ผู้ใดมีสูตรครับว่านน้ำเนี่ยเฮียงไหนสิเกิดว่านเขาดิบบ่ครับ ราคาจัก4-5 มื้อจังเปงออกคันมีหม่องเปงมันก็สิเกิดอยู่เด้เนาะ ให้ว่าถ้าบ่มีหม่องเปงเฮียงใดมันสิเกิดครับนี่ ว่านไว้ให้โอ้ปั่นไว้ให้น้ำใสแล้วจังว่านบ่ครับ เขาว่าถ้าน้ำใสเราเข้าไปว่านมันก็เกิดได้ แสงมันลงว่าซั่น เอากันหลายคู่หลายบาครับ ไม่ยังได้อีก โอ้ยผู้หนึ่งถ่ายคลิปอยู่ไหม แล้วละบาน อุ้ยสาวละบาน มัมมัมหัวนะ มันนึงอะท่าอยู่ไหม โอ้น้ำแบบหลายโอ้ยสกายเฮ็ดแต่หัวปีพูนยายเอ้ยพอดี นี่มืออาชีพเขานี่ครับ จอดแล้วต้องถอยกลับมาซะก่อนก็แต่มันบ่หาบ โอ้เน้นฝีมือ <laughs> เน้นฝีมือแล้วก็เน้นเม็ดเขาไปลงหมอนโลกให้รุ่นนี่โอ้แบบเลิก โอ้ยเน็กเป็นเน็กว่ะ โรตารี่นะครับ CCT นะครับหรือว่าสยามสโตล่าเนี่ย เป็นผู้ผลิต CCT เจริญไส้จัดจำหน่าย สีเหลืองหุยครับ จัดเลี้ยงใบ แปลกอยู่เด้นะครับ ใบฟังบ่มีห้องโซนี่จะ แถวเดียวกันนี่ใบฟังบ่มีห้องโซจะอยู่ต่ำนะครับใบมีห้องโซจะอยู่สูง เลี้ยงต่างจากไข่อื่น ถามว่าตา สร้างตาเสิงเฮาเลี้ยงแบบเขาได้บ่มันก็น่าจะได้คือกันเด้ผมว่า เดี๋ยวผมจะลองอยู่ มันสิปั่นดีคือกันบ่ คือฮอดสมัย10 กว่าปีขึ้นหลังเด้อปั่นหน้าน้ำเนี่ยนี่ปั่นดำไหม ปั่นไว้อาทิตย์หนึ่งจังไปดำให้ว่าล้มเป็นลมมาสั่นแต่ว่าเหม็นขี้กระเดียน สุดโพด ดินทรายครับ กะ ถ้าเป็นปั้นดำนี่ดำบ่ได้เด้ แห้งน้ำยอกแห้งแจบ ต้องปั้นทิ่มไว้โดนๆพุ่น จังดำได้ครับ ลุยปั้นน้ำ โอ้ ยันฟ้าไปพร้อมเว้ย โอ้ ฮวกมันมาตัวใหญ่แท้วะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ